วันนี้วันเกิดน้องสาวนะ วันนี้วันเกิดของโฟกัสโตมาช่วยไปเฮาแล้ว วันนี้เราก็ไปกดเงินมาแล้วนะครับ ก็ งบ1,000นะ เอามาใส่ซอง แต่ซองนั้นมี20ช่องอะดิไป ใส่ซองกัน เรียบร้อยแล้วใส่กระเป๋าไว้ มีช่องว่างอยู่นะเผื่อมีใครจะใส่เพิ่ม ไป ยายพร้อมแล้วยังเนี่ย เราไปกินหมูกระทะกันฮะไป
ขอจังหวะด้วยค่ะ ขอจังหวะ อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เป่าที่ไปด้วยโฟกัส ดูเด็กจักษาเนาะ ดูเด็กจักษา
รู้เลยยังไงก่อน
เป็นก้อนเลย
โอเคโอเค ก่อนรู้ว่า